สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาร์แมทริกแหล่งรวมข้อมูลรถยนต์ใหม่รีวิวรถเด็ดๆ และข่าวสารในวงการยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณชื่นชอบรถยนต์และกำลังมองหารถใหม่ไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือกำลังอัปเดตเทรนด์รถรุ่นใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Honda BR-V รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV ขนาดเล็กที่กลับมาอีกครั้งพร้อมกับดีไซน์ที่ดูดุดันมากขึ้น เทคโนโลยีล้ำสมัยและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิม สองพันยี่สิบหก Honda BR-V ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ ใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง โดยยังคงความสะดวกสบายและความประหยัดน้ำมันในแบบฉบับ Honda จุดเด่นที่เห็นได้ชัดคือดีไซน์ภายนอกที่ปรับโฉมใหม่ให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูพรีเมียม ไฟหน้าเลดรูปทรงเฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกทันสมัย ในส่วนของภายใน Honda BR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเบาะสามแถว เจ็ด ที่นั่งเหมาะกับครอบครัวขนาดกลางพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเบาะแถวที่ สอง สามารถพับแยก เพื่อปรับพื้นที่สัมภาระได้ตามความต้องการ และเบาะแถวที่ สาม ก็นั่งได้จริงไม่ใช่แค่สำรอง นอกจากนี้ยังมีหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียง หก ลำโพง และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ควบคุมการใช้งานต่างๆ ได้สะดวกขึ้น ในด้านขุมพลัง Honda BR-V สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร i-VTEC ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที ที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิง พร้อมระบบความปลอดภัย Honda Sensing ที่รวมฟังก์ชันช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ในส่วนของราคานั้นคาดว่า Honda BR-V สองพันยี่สิบหก จะมีราคาเริ่มต้นในไทยที่ประมาณ เก้าแสนสามหมื่น บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่อาจแตะหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทขึ้นอยู่กับออปชันและรุ่นย่อยที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์เทคโนโลยีหรือความปลอดภัย ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ขนาดกลางที่น่าใช้งานราคาไม่แรงดีไซน์สวย และมีความน่าเชื่อถือจากแบรนด์ Honda Honda BR-V สองพันยี่สิบหก ก็คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นของ Honda BR-V รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ และถ้าอยากติดตามข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆก่อนใครอย่าลืมกดติดตาม Car Matrix แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการให้ปรับให้เข้ากับสไตล์การพูดของคุณ หรือเพิ่มรูปแบบสคริปต์เป็นแนวสนุก หรือจริงจังมากขึ้นก็สามารถบอกได้ครับ